เมื่อกี้ ลองบันทึกดูแล้ว ปรากฏว่า พอเราใช้โปรแกรมของ Browser Chrome ข้อมูลจะถูกบันทึกออนไลน์อยู่ในเซิร์ฟเวอร์ของ Loom นะครับ ตรงนี้เดี๋ยวปรับหน้าจอให้เห็นชัดๆตรงนี้นะครับตรงนี้ปึ๊บ ไปวางไว้ตรงมุมใดมุมหนึ่งวางไว้ตรงนี้ก็ปึ๊บ เอ่อ อันนี้คือวิดีโอที่เราบันทึกเมื่อกี้นี้นะครับ พอเราเปิดวิดีโอขึ้นมา Loom จะให้ชุดตัดต่อไว้บริเวณนี้นะครับลองเล่นดูตรง trim วิดีโออันนี้คือ อการตัดวิดีโอ พอเราเล่นวิดีโอ
เริ่มบันทึก
เราเลือกที่จะตัดแล้วก็ไปคลิกที่ trim เราต้องการจะตัดตรงไหนก็ start trim ปุ๊บ ตัดถึงช่วงไหน เริ่มตั้งแต่ตรงนี้
ก็ เราลองไปเปิด สไลด์
ข้ามไป ตรงนี้ พอเล่นมันก็จะตัดให้นะครับ ทดลองใช้งานดู กลับไปที่วิดีโอปุ๊บ มันก็มีเครื่องมืออื่นอีกนะครับลองเล่นแล้วก็ใช้งานไปเลย ด้านบนตรงนี้ เด็ดเลยครับตรงนี้ ดูด้านบนตรงที่เขียนว่า copy video link ตรงนี้ เราสามารถเอาวิดีโออันนี้นะครับ เลื่อน ลงมาก่อน เราสามารถเลือกได้ว่าให้ Public ไหมก็ Public ไปเลย เพื่อที่นักเรียนจะสามารถดูวิดีโอของเราได้โดยสะดวกนะครับถ้าเกิดเราจะใช้วิดีโอ จาก database ของเซิร์ฟเวอร์ของ Loom ซึ่งให้บริการกี่นาทีนะมันมี limit ด้วย Get limit unlimited record upgrade now free นาที ลองใช้กันดู อันนี้ผมก็เพิ่งเริ่มใช้เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวจะลองอัดวิดีโอเกี่ยวกับ เนื้อหาการเรียนดูนะครับ น่าจะต้องทำสไลด์ขึ้นมาก่อนแล้วก็อธิบายจากสไลด์